เตรียมตัวคุณให้พร้อม พาตัวเองออกจาก comfort zone เดิมๆ กับค่าย Happy Meditation Camp Thailand ค่ายสมาธิที่เติมเต็มความสุขในใจแบบไม่เหมือนใคร ค่ายนี้เราจะได้สัมผัสความสงบของใจ และรู้จักตัวเองมากขึ้น เรียนรู้วิธีดึงศักยภาพออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่
แต่ถ้าเรามีอะไรที่ต้องทำเราตั้งเท่าไหร่เราอาจจะถึงวันมาก็ได้ เพราะว่าเราตั้งใจมาก
มีกิจกรรมเข้าฐานที่สนุกมากมาย เปิดประสบการณ์ใหม่ ได้เรียนรู้และรับมิตรภาพดีๆจากเพื่อนต่างสถาบัน
รุ่นสิบหกของเรานี่จะทำได้สำเร็จหรือไม่ เอาละเอาละ
นอกจากนี้ยังมีพี่เลี้ยงและพระอาจารย์ที่คอยให้คำปรึกษา ให้กำลังใจน้องๆทุกคนอยู่เสมอ
ที่ประทับใจเนี่ยตั้งแต่หนึ่งเลยเรื่องของสถานที่ใช่ค่ะ คือบรรยากาศสิ่งแวดล้อมเนี่ยทำให้เรารู้สึกดี feel ดี feel good มากเลย
ขอบคุณพี่ๆสตาฟนะครับที่แบบให้ความอบอุ่นให้การดูแลครับไม่ว่าจะเป็นที่พักครับเครื่องดื่ม
เราได้เข้าใจตัวเอง แล้วก็ได้วิธีการที่ถูกต้องอะค่ะ การขจัดอุปสรรคในการปฏิบัติของเราออกทำให้สงบขึ้นนิ่งขึ้น แล้วก็สามารถนำใจมาอยู่กับเนื้อกับตัวได้ค่ะ
ค่ายนี้จัดที่วีพิสเขาใหญ่ ท่ามกลางธรรมชาติ ที่รอให้น้องๆได้มาสัมผัส มาพบความสุขที่แท้จริง และสัมผัสมิตรภาพที่ไม่เหมือนใคร ในช่วงปิดเทอม ตุลาคมถึงธันวาคมนี้ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook HMC Thailand ค่ายสมาธิฉบับวัยรุ่น มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของค่ายนี้ด้วยกัน สมัครได้แล้ววันนี้ แล้วพบกัน